จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่ายาริสใหม่และเอทีใหม่มีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างสำหรับเอที T F และยารีสใหม่เรามีด้วยกันอยู่3เกรดรุ่นสำหรับเจ้าสองคันนี้เป็นตัวท็อปทั้งคู่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือกระจังด้านหน้า สำหรับเจ้าเอทีฟกระจังด้านหน้าจะเป็นแบบแนวเส้นตรงหรือแนวนอนส่วนกระจังด้านหน้าของเจ้ายา r ิสเป็นแบบหลังพึ่งครับไฟหน้านะครับเป็นแบบมันติ r e เซ c เตอรเป็นแบบ LED ทั้งเอทิฟและยา r ิสเหมือนกันสำหรับเจ้าสองคันนี้มีไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เครื่องยนต์2ตัวนี้เหมือนกันครับเครื่องยนต์1 2 0 0ซีซีเหมือนกันนะครับเป็นเครื่องแบบ VVT-iE เป็นวาล์วแปรผันและก็ควบคุมด้วยไฟฟ้านั่นเองช่วงล่างก็ตอบเลยว่าเหมือนกันด้านหน้าเป็นแมกกาสีนสตาร์ดด้านหลังเป็นทอร์ชั่น e ีมเหมือนกันทุกประการแต่ความแตกต่างของเจ้า2ตัวนี้อันดับที่1ก็คือในเรื่องของรูปทรงดีไซน์การออกแบบ ในตัวของเจ้าฮัชแบ็กเนี่ยเป็นลนักษณะท้ายตัด5ประตูส่วนเจ้าเอทิปเป็นทรงซีดานนั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานก็แตกต่างกันแต่ว่าในตัวของเจ้ายาริสใหม่เนี่ยเรามีตัวที่เป็นหลังคาสีดำเข้ามาแต่ถ้าด้านท้ายเมื่อเทียบกันระหว่าง2ตัวนี้จะสังเกตว่าสเกิร์ตด้านท้ายของทั้ง2ตัวเนี่ย จะมีความแตกต่างกันแต่ก็ให้ความโฉบเฉียวและสวยงามด้วยกันทั้งคู่และในตัว a t i e สำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นไฮเราจะมีฟอยเลอร์หลังมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เป็นสีดำนี้มาให้ด้วยสำหรับเจ้าตัวยาลิส5ประตูเนี่ยเบาะสามารถพับได้เออเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเข้าไปนั่งได้ไหมโอ้ยนั่งไปได้เลยนอนยังได้เลยสบายๆนะครับกว้างขวางเพียงพอต่อการใช้งาน เก็บของได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นเอท f ฟล่ะก็กว้างขวางนะอ้ใช้ได้ด้านข้างเนี่ยจะมีสเกิร์ตมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับคุญแจของ a อท f ฟเนี่ยในตัวรุ่นที่เป็นตัวท็อปเนี่ยที่เป็นผู้สตาร์ทเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะสั่งงานก็คือการเปิดฝาท้ายได้ด้วยกุญแจร,รีโมทได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตัวเจ้ายาลิสจะทําไม่ได้แต่อทิฟมันทําได้เนาะส่วนในเรื่องของภายในเนี่ยใกล้เคียงกันสังเกตตัวเอทิฟเนี่ยเบาะหนังเนี่ยจะเย็บเป็นได้สีเทาส่วนถ้าเจ้ายาลิสจะเย็บเป็นได้สีฟ้าน,นี่คือความแตกต่างกันนะครับในเรื่องของที่เป็นเบาะแอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติเหมือนกันแล้วก็มีตัวตําแหน่งเบาะ เรื่องของเซฟตี้เบลผู้โดยสาทด้านหลัง3จุดนะครับก็มีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกเกรดรุ่นหน้าจอแสดงผลนะครับก็คือเรื่องของเครื่องเสียงก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เช่นเดียวกันทั้งตัว a อทิฟและยาลิสมีฟังก์ชันบนพวงมาลัยต่างๆนะครับก็คือสามารถรับโทรศัพท์บนพวงมาลัยได้นะครับควบคุมหมดเครื่องเสียงได้ส่วนทางด้านขวาเป็นในเรื่องของการควบคุมบริเวณหน้าจอ m i d มีที่ปัดน,น้ำฝนอัตโนมัติมีไฟหน้าอัตโนมัติเป็นผู้สตาร์ทเช่นเดียวกันนะครับมีกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้มีกระจกตัดแสงสะท้อนและก็เกียร์ก็เป็นแบบ CVT นะครับด้านหลังมีช่องสำหรับ USB ให้สำหรับต่อชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เป็น2.1แอมป์ M นะครับ2ช่องส่วนความปลอดภัยเนี่ยเรามีแอร์แบให้ ตามมาตรฐานตัวเดิมเรามีระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ที่เรียกว่าโตต้าเซฟตี้เซนมีระบบเตือนก่อนการชนมีระบบเตือนออกนอกเลนถนนเรามีระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งที่เรียกว่า VSC มีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกมีระบบ EBD กระจายแรงเบรกตามน้ำหนักบรรทุกแล้วก็มีระบบ BA เสริมแรงเบรกให้ทําให้ระยะทางในการเบรกสั้นลงช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้นสนใจไหมครับสําหรับ a อทีีฟและยาลิสสามารถ มาหาเราได้หรือมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตต้านครพิงค์นะครับทั้ง3สาขาอยากลองขับรุ่นไหนอยากสอบถามโปรโมชั่นเด็ดๆกับพี่รุกษาการขายของเราสอบถามได้ทั้ง3สาขานะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ